ยิงมันแม่
เนี่ยค่ะ ตัวประกันเป็นผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ มีจังหวะหนึ่งที่เธอตัดสินใจวิ่งหนีออกมา แล้วสะดุดล้มลงไปด้วย
ครับ
แล้วจังหวะนี้แหละค่ะ ผู้ก่อเหตุจะปาระเบิดใส่เธอเห็นไหมคะง้างแล้ว แล้วสุดท้ายตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นตัดสินใจเอาปืนยิงสกัดคนร้าย เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดที่บริเวณปากซอยชุมชนเทพารักษ์ 4 ที่ถนนหลังศูนย์ราชการเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะตำรวจเล่าเหตุการณ์แบบนี้บอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ในพิพิธภัณฑ์ขอนแก่น
ครับ
ใช้มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีรถเข็นพ่วงท้ายเป็นพาหนะนะคะ ทีนี้พอสายตรวจเข้าไปถึงที่ แล้วเขาก็เจอกับผู้ก่อเหตุชื่อว่านายชัยค่ะผู้ชายคนนี้เข้าไปขอตรวจค้น พอค้นรถเข็นเสร็จแล้วขอค้นกระเป๋าสะพายข้างหน่อยแต่ว่าชัยไม่ยอม แล้ววิ่งหนีชัก